สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับวันนี้นานจะมาร้องเพลงให้ฟังใช่ไหมฟังฟัง,ฟ,งฟังนะครับวันนี้ร้องเพลงอะไรเ,เอ่ย A B C ใช่ไหมเ A ใช่ไหมอ่ะร้องเลย A B C D E F G H I J K L M D. M. O. P. Q. O. S. T. U. V. W. O. H. Y. T. Now. Now.